คือถ้าผมทำนี่คือผมจะรอดใช่ปะร้องเพลงสิร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงนี่เลยเพลง
ได้ได้ได้
ฝันดีนะอะไรสักอย่าง
เราจะทาน
โอ้
อีกไม่นาน
<chuckles>
เพลงเหนือลงใต้อ๋อ เอาพี่พี่คุณคุณไหมพี่คุณคุณไหมเอานี้ว่ะ
คุณคุ้นไหมคุณคุ้นไหม
นี่ไงฟังฟังฟัง
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง เจ็บช้ำทำได้แค่ยอม แต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
ดูดิเฮ้ยอันนี้อ่ะ
เอ้าเสียงเสียงโลกเสียงบอสพีไงพี่ไม่ได้เปิดเลย
เหนือก็สวยคนใต้ก็ดีเที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
แฟนครับ Official
โอเคนะผมขอกราบสวัสดีทุกท่านเกมของ Minecraft นะครับวันนี้อยู่ในโลกของ Minecraft โลกที่มีไบโอมมากขึ้นเลยทุกคนแล้วตอนนี้คือแบบว่าเรากำลังเล่นเกมถ้าใครตกใบไม้ก่อนคนนั้นแพ้นะครับทุกคนใช่แล้ว
ใช่เหรอ แป๊บแป๊บใช่
ฮะฮะใช่
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยใครตกใบไม้ก่อนแพ้อ้าวเธอเมื่อกี้เธอตกก่อน
อ่ะงั้น <chuckles> ไม่ตกก่อน <chuckles> ก่อนอ้าวถือว่าอยู่บนใบไม้ไง
เมื่อกี้เธอตกก่อนตกใบไม้ตรงนั้นก่อน นี่ไงตกละตกละ
เนี่ยเห็นไหมเขาอยู่บนใบไม้นี่นี่
อ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมาแล้วก็
นี่
<laughs> เดี๋ยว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 ตายก่อนทุกคนวันนี้เราก็มาเล่น
<chuckles>
Minecraft โลกที่แบบมันสวยขึ้นมาเดิมอะเนาะคือแบบว่าไบโอมที่มันดีขึ้น
เอ้ย ไม่ได้จะบอกตอนเนี้ยเราเป็นลิงนะรู้เปล่า
ทำไมอะ
เราปีนต้นมะพร้าวมันใช่ต้นมะพร้าวปะ
ไหนต้นมา ไหนลองดูดิมันคือต้น
มันคือต้นอะไรอะ
jungle หรือเปล่าหรือไง
ไม่ใช่มันคือต้นปาล์มเธอ
อ๋อต้นปาล์มไม่ได้ตีนะเอ้ยเขาไม่ได้ตีนะเดี๋ยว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 
โอ๊ยโอ๊ยทำไมหนูตัด ตัดแล้วมันรัวจังเลยอะเฮ้ยทำไมหนูตัดได้รัวจังเลยอะ
อะไรอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวโหเธอโอ้โหอะไรอ่ะโอ้
ได้ไม้มาท่อนเดียวเอง
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครวะเองเป็นใครนี่
เฮ้ยเจ็บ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  ไม่รู้โอ๊ยตาย
มาดิ มา มาอุ้ยโอ้โหเสียงดังมากเลยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราต้องหลบหลีกจากตัวก็น่าจะเป็นนายพรานมันทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบทำการ
อะ หมดนี้มีนายพรานด้วยเหรอ
ใช่ป่ะเมื่อกี้นายพรานไงเฮ้ย
มีเป็นหมดหมดไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บแป๊บแป๊บชื่อคุณคุณนะ
โฟร์เอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุ้นคุ้นพี่ไม้ปะเนี่ยเฮ้ย
คุณเอาแล้วอยู่ไหนกันนะ
อ่ะแล้วพี่ไม้อยู่ไหนอ่ะพี่ไม้เข้ามาด้วยเหรอทำอะไรกันวะ
อันเนี้ย นั่นดิเราเล่นกันสองคน
ทำอะไรกันวะก็ก็เล่น Minecraft เนี่ยพี่
ก็ ก็เอาชีวิตรอดไงครับ
นี่พี่พี่มาเจอผมก่อนดีกว่าจังหวะเนี้ยหมายถึง <laughs> ไม่ได้หมายถึงท้าทายนะหมายถึงว่าออกมาเจอตัวตัวดีกว่าเอ้ยมันก็ยังเหมือนท้าทายอยู่ดี
<chuckles> เอาไม่ท้าทายยังไงวะ
หมายถึงว่าออกมาแบบว่าคุยกันดีกว่าไหนอ่ะ
เอ๊ะนั่นไง ทำไมพี่ใส่ skin ผู้หญิงด้วย
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยไหนวะไหนอ่ะอ้าวพี่ไหนอ่ะไหนพี่อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อไหน ไหนอ๋อนี่ใช่ปะอ๋อโอ๊ย
อ๋ออ๋อพี่อยู่นี่อ่ะ พี่อยู่นี่ <laughs> เฮ้ยพี่ไม้อุ้ยไว้แต่ละสวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่ไม้โหดร้าย อย่าบ้าอย่าบ้า
สวัสดีค่ะ
ขอ
อ้าวโอ้โหดูดีอย่าบ้าโอเคไม่บ้าก็ได้คุยด้วยแหละ
ไม่บ้าแค่ติงตองเนี่ยมาพี่
ตลกแล้วอุ้ยอ้าวแล้วพี่ครับทำไมสองสามอันโตครับตลกแล้วเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเอาเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้ผมจะเอ้า
ไม่หนู พี่ไม้พี่พี่ไปโมโหใครมา
เออพี่พี่พี่วางโต๊ะค้าผมได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำการคราฟโต๊ะเนี่ยเออมาช่วยผมหน่อยเถอะนะคนเราก็ต้อง
นั่นดีนั่นดี
โอ้พี่เอ้ยให้ผมได้สร้างบ้านสร้างอะไรเถอะนะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง
อืม นั่นดี
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบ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 วางแอบวางเออเดี๋ยวรีบรีบรีบครับรีบครับ
ทำนี่ทำนี่ทำนี่ทำตามคำสั่งคำสั่งอะไรอะพี่
ทำตามคำสั่งคำสั่งอะไรอะตามมาอ่ะฮะ
นั่นดีตามมาหยุดหยุดหยุดอะไรอะ
อ่ะตามมา หยุดหยุดอ่ะหยุดหยุด
พี่บอกไอ้ตัวข้างหลังตรงนู้นให้หยุดก่อนไหมนู่นน่ะตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะหลังนู่นน่ะนั่นน่ะ
หยุดเล่นหยุดเล่น โอเคโอเคหยุดเล่น
หยุดเล่นโอเคออกเกมกันเถอะ
อ่ะอ่ะป้าออกเกมนะพี่ไม้บ๊ายบายครับสวัสดีครับพวกเองสร้างบ้านสิ
มา พวกเองสร้างบ้านสิ
โอเคได้เลย
สร้างบ้านใช่ไหมนี่บ้านสไตล์หนูเอง
เอาทำไมทำไมมันอ๋อ
ไอ้เอาพี่เนี่ยพี่ทุบบ้านหนูอ่ะ
เออพี่ทุบดิเดี๋ยวเดี๋ยว้เราสร้างข้างล่างกันเฟิร์สจุงไม่ตลก
โอ เอาก็บ้านสไตล์หนูไงพี่แบบมันต้องเป็นแบบบ้านดินเล็กๆอ่ะอ่ะงั้นสร้างห้องด้านด้านใต้ก็ได้อะ
เออไปไปไปโอเคสร้างห้อง
สร้างเป็นห้องเป็นบ้านพวกเองอยากโดนไล่ออก
เป็นอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เฮ้ยพี่ใจเย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็นค่อยค่อยคุยกันจะมาร้องไล่องไล่ออกเลยเหรอใจเย็นดิเออใจเย็นไหม
ใจเย็นไหมอ่ะ พี่ไปโกรธใครมา
เออพี่พี่แบบพี่นอนไม่เต็มอิ่มไหมเนี่ยพี่ขึ้นมาสิเอ้าก็บอกให้สร้างบ้านก็สร้างได้ขึ้นไปอีกโอ้ยพี่บอย
อ้าว
พี่ พี่เป็นไรเนี่ยฮะทำไมพี่แต่งตัวแบบนี้อุ้ยโอ้ยขอบคุณครับอ๋อจะให้ไหม
นั่น อ๋อ
โอเคให้สร้างบนข้างล่างดีกว่าเอาพี่ว่ามาเลยให้สร้างบนข้างล่างบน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 เนาะโอเคบนได้เลยบนโอเค
ใส่ชื่อ โห บน
โอเคบนนี้นะโอเค
ขอให้ได้เลขไป
ให้เวลา
เอ่อเวลาอะไรอ่ะครับเชฟ
ครับเชฟ หนึ่งนาทีทำได้แล้วออกโอเคได้เลยได้เลยโอเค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  นี่เราเป็นบันไดบันไดบันไดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคเธอเดี๋ยวเราตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นบันได
ไม่ฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บ้านต้นไม้บ้างหมดเวลาฮะเดี๋ยวยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยรีบไปไหนอะเฟิร์สเฟิร์สคุยกับพี่ไม้ดิพี่รู้สึกแปลกๆนะไม่รู้อะ
ฮะพี่รีบเหรอ โอ้ยพี่คุยยังไม่ได้หนูจะคุยได้อะ
<laughs> พี่อ่ะพวกเองช้าเอาเอาพี่สร้างผมดูเอาพี่สร้างผมดูดีกว่าว่าพี่จะใช้เวลาขนาดไหนดีกว่าเออพี่สร้างผมดูดีกว่าอ่าดูดิอ่าพี่สร้างดิพี่สร้างดิโอ้โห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 ก็พี่มีของหมดเวลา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 แล้วหมดเวลาทุบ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 หมดเวลาอ้าวอ้าวดูดิแล้วโอ้โหพี่ไม้
หมดเวลา พี่มาทำลายบ้านหนู
ทุบทำไมวะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ไหวนะซี อี โอแบบนี้กับครีมโหไม่ได้เรื่องเอาขอโทษครับขอโทษครับผมสร้างบ้านต่อได้พี่จะมืดแล้วเนี่ยพี่
นั่นแหละสร้างบ้าน
เดี๋ยวมันไม่มีที่นอนที่หลับที่นอนนะพี่นะ
ใช่
อย่าอย่าอ้าวอ้าวอ้าวแล้วผมจะนอนไหนเนี่ยเดี๋ยว
อ้าว พี่พี่ไปห้าวมาจากไหนเนี่ยพี่
พี่ไม้คนนี้มันแปลกๆ
เหมือนเมื่อคืนเลยอะตอนตีสองพี่ยังไม่นอนเลยส่งอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวไล่ออกหรอกอุ้ยวายวายเธอเธอจะไปพูดอย่างนั้นกับเขาดิเดี๋ยวเขาก็ไล่เธอออกหรอกเพิ่งเข้ามาโอ้โหจะไล่ออกดีนะเขาไม่ได้พูดอะไรมากกับพี่ไม้อะเขาเลยไม่ไล่พี่ออกหรอกใช่ปะล่ะพี่ไม้แกเป็นคนดีพี่อยู่กับพี่ไม้มาตั้งนานถึงพี่ไม่ค่อยเข้าดิส
โอ้โห โอ้โห พี่รีบเหรอ เหรอ
friendscraft เองด้วยอ่ะอ่ะ
เองอะ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่พี่ผมทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนโอ๊ยขอโทษครับขอโทษครับ
เห็นไหมเธอ เดี๋ยวนะ โหพี่พี่ พี่เอาพี่พี่หนูมีของจะให้
โอ้ โอ้ยพี่ไม้พี่ไม้เฮ้ยอะไรพี่ผมกะจะไม่ตายเนี่ยซีรีส์เนี้ยพี่ทำอะไรเนี้ยอ่าแล้วหายแล้ว
พี่พี่หนูมีของจะให้
อะไรอ่ะ
อ่ะเอาน้ำไปกินแก้ดับร้อนหน่อยนะพี่
<laughs> จริงจริงโอเคเดี๋ยว
เอ้ยทำไมเขาตีหนู ทำไมเขาตีหนู
พี่ไม้อย่าตีผู้หญิงดิโอ้โหพี่ไม้ไม่ได้เรื่องตลกด้วยเหรอไม่ไม่ไม่คือผมมันไม่ตลก
เอาไม่ตลกพี่หนูอุตส่าห์เอาน้ำให้กินไงเห็นพี่ร้อนๆก็เลยเอาน้ำให้
เออ โอ้พี่เอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ใจเย็นใจเย็นคนเราน้ำอะไรเฮ้ย
น้ำน้ำน้ำเย็นพี่น้ำแข็งอัดก้อนอัดน้ำแข็งที่ละลายแล้วอะ
อ๋อ น้ำไม่ตลก firstjung อ้าวชิบหายแล้วเธอเฮ้ยเราว่าเราอย่าเพิ่งไปกวนพี่ไม้ดีกว่าเธอเอาตรงพี่ไม้เขาน่าจะมีพี่ไม้ค่อยๆคุยกันมาเรามาเปิดใจคุยกันดีกว่า
พี่ไหม อยากกินนี่ไหมเออแบบไอติมอะไรเงี้ยแก้ดับร้อนเนี่ย
ไม่กินโอ้โหโอ้โห
ช็อกโกแลตเอาเอาเธอเอาไปด้วยอะ
ไม่หิวเอาเฮ้ยโอพี่ไม้เกินไปเปล่าเขาอุตส่าห์ทำให้นี่โยนทิ้ง
ฮ่อ
โอ้ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวรับไม่ได้อะอะไรเนี่ย
เศร้านะ พี่ไม้พี่พี่ไล่พวกหนูออกแล้วอ่ะพี่อย่าลืมไล่คนคนหนึ่งออกด้วยที่ชื่อ Filmmer พี่อย่าลืมไล่มันออกด้วยนะถ้าพี่ไล่พวกหนูออกอ่ะ
เออเอ้ยอย่าอย่าเธอ
เพราะ มันมันจะออก
เราเพิ่งเข้ามาจะโดนไล่ออกได้ไงใจเย็นน้องรักเอ้า โอ้โหน้องรักเลยอ๋อพี่ไม้
เอ้ยพี่แต่หนูหนูได้ข่าวว่าวันก่อน Filmmer ดินทาพี่เลย Filmmer มันด่าพี่อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ Filmmer บอกว่าโอ้พี่ไม้แบบโอ้โหแกล้งคนอื่นไปทั่วเลยอะไรเงี้ยวันนั้น Filmmer บอก Filmmer ไม่นินทาพี่หรอกเอ้าเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอ้ยหนูมีคลิปแบบที่ Filmmer นินทาพี่ด้วยนะพี่เอาเปล่าเอาเปล่า
พี่ว่าพี่ว่าอะไรอ่ะพี่ว่าอะไรครับ
ค่ะ
พี่ว่าพี่แล้วเอ้ยเฮ้ยเอาเอ้าพี่พวกเองสองคนออกละเฮ้ยไม่เอาพี่อะไรเนี่ย
เอา ใจเย็นดิพี่
เดี๋ยวพี่เรื่องแค่นี้ถึงเวลาเดี๋ยวพี่จะไล่ออกเลยเหรอ
ผมเข้ายังไม่ถึงกี่เดือนเอง
เออเฟิร์สยังเข้ามาถึงไหนเลยอะผมก็เพิ่งเข้ามาเองพี่พวกติดตลกเกินไปแล้วเอ้าเดี๋ยวติดตลกอะไรพี่ผมคือแบบผมก็อยู่กับเฟิร์สมาโอ้โหนี่ที่ผมคบกับเฟิร์สได้เพราะพี่เลยนะพี่ไม้พี่ไม้เอาเฟิร์สเข้ามาในเอฟเฟสเออแบบ friendscraft เอส เอ็ม พี เอ้าออกคือออกไม่เอาพี่พี่ไม้เรื่องของพี่ผมร้องไห้แล้วนะพี่ พี่ไม้คือผมก็อยู่กับพี่ตั้งนานอะมันถึงเวลาแล้วถึงเวลาอะไรอะพี่ผมก็อยู่กับพี่ตั้งนาน เอาคนมันเยอะไปอ๋อต้องไม่คัดไอ้ฟิล์มออกอะฮะ
อ๋องั้น เออ
ออกไปเอ้าพี่ผมก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยผมผมผมคบกับเฟิร์สได้เพราะพี่นะผมต้องขอบคุณพี่อะเนี่ยเจ็ดปีแล้วฮะอ้าว
เอา ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณใจเย็นพี่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ใคร ไล่ใครเนี่ยพี่สรุป
ผมมายังไม่ถึง
โทษโทษโทษอ๋อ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 โอ้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผิดคนบอกคนอื่นพวกเองอะโอ้โหเฟิร์สคุยกับพี่หน่อยดิคุยกับพี่ไม้เขาหน่อยพี่คุยไม่ได้ผล
มายังไม่ถึงครึ่งเดือนเลย ครึ่งปีดิ ครับผม พี่ พี่ถ้าพี่จะไล่พี่ไล่บอสนะพี่ออกคนเดียว
อ่ะอ่ะ โอ้ยโอ้ยพี่ตายเอื้อ
อ้าว
พี่คุยกับไอ้บอมละทำไมอ่ะเอ้า
อ้าวอ้าวเช่าเลย
เอ้า เอ้าพี่ไม้พวกเองเอ้าพวกเองอะไรอ่ะผมทำอะไรผิดเอาพี่พูดมาอย่างนี้ว่ะไม่ทำคลิปโอ้ไม่ทำคลิปพี่พี่ร้องไม่ทำคลิปผมลงคลิปทุกวันไม่ทำคลิปเต้นจีหอยฮะ
อ้าวโหเราลงคลิปทุกวัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นโทษคงหรือเปล่าผิดผิดเปล่า
ผมต้องทำจีหอยด้วยหรอเดี๋ยวนะอ๋อคือถ้าผมทำนี่คือผมจะรอดใช่ป่ะร้องเพลงสิร้องเพลงเหรอ
เอาเพลงนี่เลยเพลง
ได้ได้ได้
ฝันดีนะอะไรสักอย่าง
เราจะทาน
โอ้
อีกไม่นาน
<chuckles>
เพลงเหนือลงใต้อ๋อ <coughs> ไอพี่รอรอผมนึงนะพี่นะพี่รอผมแป๊บนึงได้ปะได้ได้โอเคโอเคได้ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากีตาร์มารอแป๊บหนึ่ง
เออเอาเร็วเร็วโอเค
โหถ้าพี่บอกให้ร้องเพลงแต่แรกได้เตรียมกีตาร์ไหม
เออพี่ไม่บอกอ่ะ
อ่ารอรอไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะพี่ผมไปหากีตาร์ก่อน
นี่พี่ พี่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 ต้องเคยดูคลิปผมอะไม่รอคือออกโอเคโอเคพี่ผมขอโทษขอโทษแป๊บนึงแป๊บนึงนะรอโฆษณานึงผมไม่มี YouTube Premium
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ไม่มี
โอเคพี่พี่ฟังนะพี่ฟังนะ เอาพี่พี่คุณคุณไหมพี่คุณคุณไหมเอานี้ว่ะ
คุณคุ้นไหมคุณคุ้นไหม
นี่ไงฟังฟังฟัง
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
ดูดิเฮ้ยเอาดิเอา
เอ้าเสียงเสียงก็เสียงบอยพีไงพี่ไม่ได้เปิดเลย
เหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง เจ็บ
<laughs> ออกไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวออกทำไมก็หลอกเราเมื่อกี้พี่ก็เต้นอยู่ไม่ใช่หรอโอ้ยพี่ผมจะตายโอ้พอพอโอเคโอเคออกกันได้อะไรอะทำขนาดนี้ยังไล่ออกพี่ไม่ตลกโอ้พี่ไม่ตลกเมื่อกี้พี่ยังเต้าย่อๆอยู่เลยนะพี่ โอเคออกก็ได้อะโอ้แค่นี้ก็ไล่กันออกแล้วอะออกพวกไป พี่ ขอบคุณพี่มากนะครับพี่เหนื่อยโอ้ร้องไห้ไปไม่ปลอบเหรอไม่ปลอบจริงอะโอ้
อ่ะ
เอาจริงดิจริงปะเนี่ยผมก็ ผมตั้งใจทำคลิปเพราะพี่เลยนะครับไปแล้วเอาพี่ไม่เอาพี่
เศร้าเลย
พี่ อย่าเพิ่งไล่ผมออกไม่เอา พี่พี่จะไล่ผมออกได้ไงอ่ะอ๋อโอเคออกก็ได้
โอ้
ก็ขอบคุณแฟนคลับมากที่ทำให้ผมได้เจอกับเฟิร์สนะครับทุกคน เออโดนไล่ออกทุกคนดูดิผมโดนแบนจากเซิร์ฟเลยฮะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมค่อยไปคุยกับพี่ไม้ทีหลังนะโอเคไปละเฟิร์สทักทายคนดูเร็ว
บ๊ายบายครับ
เออ เศร้าเลย